สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางของปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะมาเบิ่งมาชมไปน้กันเนาะค่ะว่า ปู่สำนักสงฆ์จะได้แนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ เข้ามารับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ
สการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ้าวอ้าวอ้าวสาธุเจริญพรสาธุอ่า
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ้าวอ้าวอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดอก
ค่ะ
ผู้ดี
ครับปู
ปู่
สบายอยู่ตัวถึงเด็กถึงมันอยู่ตัว
สองงวดแล้วเนาะปู
เอ๊ะ
บ่ได้มา
บ่ได้
เอ๊ะแต่งวดหนึงงวดหนึงถือกอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่งวดว่าหนึงหั่นงวดว่าหนึงหั่นก็ว่าอืมถือมาคำๆนี่เลขแปดเก้าบัดงวดว่าหนึงหั่นบ่ว่าที่ว่าหนึงหั่นน่ะ
ค่ะ
จังไหนปู
มันรถจังไดแล้วมันก็บ่คิดว่ามันสิมานี่แหล้วมันก็เลยมา
แปดเก้านี่บ่ปู
เออแปดเก้านี่แหล้ว
ครับ
อืม
งวดก่อนนี่ก็ออกเก็ตศูนย์บ่
แม่นค่ะได้ยินข่าวอยู่ค่ะแต่
ก็บอกให้ไม่
อ่า
ว่าได้เขามาหาปู
ก็บอกให้ไม่ออกเต็มๆก็เก็ตศูนย์แปดศูนย์ล่ะหรอกว่า
ค่ะว่าปูเขียนให้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ว่าสั่น
เออ บอกเบิดบ้าน
ค่ะ
แต่เขาเจ้าก็บ่ถึก
โอ้ งวดเจ็ดศูนย์มาปู
เออเขาเจ้าหาซื้อใบลางคนก็ซื้อบ่ได้
ค่ะ
เนาะมันมัน
ก็ฝันอันก็ว่าห่วยมันฝันว่าเห็นคนตายแล้วมันเลขมันสิบ่อยู่แล้วบ่ดอกว่า
ค่ะงวดนี้บ่ค่ะปู
ครับ
มองงวดก่อนนี่
หมดก้อนที่ครับปู
โอ้งวดก่อนนี่ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็จักสิเป็นจังได๋ล่ะงวดนี้ก็ดี
ครับปู
งวดนี้ก็ฝันต้องงวดก็
อ่าฟันเลยมาปู
ค่ะ
ฝันได้ต้องงวดพู้นล่ะแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่คือจังสิสิอยู่สิสิไปตัวใดจังว่าตัวนี้ล่ะแต่นั้นในความฝันเนาะนอนซุมื้อฝันซุมื้อเลย
อ่า
ค่ะฝันว่าจังใดเจ้าค่ะปู
งวดเป็นนั่นแต่พ้นช่วงต่อๆงวดฝันว่าคือจังไปงานนี่ล่ะ
ครับ
ไปงานเราไปต้อนรับแขกหลายหลายคนมาวุ่นวันวุ่นวันคนหลายต้อนรับแขกเราเป็นพระเนี่ย
ครับ
เรา
ค่ะ
เราไปคือจังว่าก็จะว่าไปอิหยังไปว่าไปงานศพหลวงปู่ว่าซั่นล่ะจักหลวงปู่ทางไหนตาย
ครับ
ก็ไปเราก็เราเป็นคือจังเจ้าของเป็นเจ้าภาพของพระเจ้านี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
เราไปต้อนรับมันก็เลยว่าตีว่าห้วยปู่ก็จะเป็นเก้าตัวตายก็จะบ่เป็นศูนย์ซั่นบ่
ครับ
ดอกว่า
อืม
ค่ะ
ก็เลยตีว่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เออ
ค่ะ
โอ้
แต่จักไม่ออกก็สิว่าจะได้ตอนละ
ครับ
แต่ในความฝันที่นี่ว่าในความฝันว่าคือจังฝันไปงานไปอิหยังนี่ล่ะไปงาน
ในความฝัน โอ้
ค่ะ
ไปงานศพนี่ล่ะ
ครับ
เด็กว่างานงานศพปู่ว่าปู่ตายว่าซั่นล่ะ
ครับ
จักปู่ทางไหนเราก็บ่เคยเห็นบ่ได้เห็นหน้าแต่ว่าแต่ว่าตัวปู่ตายเราเจ้าของเราก็จังเจ้าของเป็นงานคือจังเป็นเจ้าของงานนำพระเจ้าเมื่อแต่แขกแต่หยังมาเจ้าของเราไปต้อนรับนำพระเจ้ารถโยกเมื่อไหว้พระบ้านนั่นบ้านนี่อยู่ว่าซั่นเด้อว่า
ครับ ครับ
ค่ะอืม
เออ
อืม
ก็เลยว่าห่วยทุกเที่ยถ้ามันฝันจังซี่มันจะเกิดเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งต้นตัวเนาะ
ครับ
อืม ค่ะ
เออปู่ก็ตายก็ปู่ก็จะบ่ตายก็จะศูนย์ตัวเนาะ
อืมครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ตีว่าจังซี่ล่ะ
ครับ มีตัวมักบ่ปูงวดนี้
บัด ห้วยว่าเพิ่นเรื่องตัวมักก็มีอยู่
ครับ
สองตัวกันนี่ล่ะสี่ตัวนี่ล่ะ
อ่า
บัดนี้มาฝันมื้อนั้นก็ฝันแต่ฝันเห็นโยมแม่อยู่ในบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ฝันวันมันคือจังเพิ่นมาแล้วบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วเดิ
อืม
ค่ะ
เพิ่นป่วยก็ยกบ่ให้เขาใกล้เพิ่น
ครับ
ค่ะ
ก็เลยฝันเกี่ยวแต่ฝันเกี่ยวเรามันเคยออกอยู่ดิ
อืม
เคยออกนี่ล่ะตัวนี่ล่ะตัวว่าตัวบ่เป็นตัวว่าดอกตัวมันจะเคยออกเกตหากับเก้าหานี่ล่ะ
เจ็ดหาครับเก้าหาที่ปู
โอ้ค่ะ
มันเคยฝันเห็นเรายามใด
อืม
ค่ะ
ครับ
ฝันหลดว่าหลดไปอุ้มอุ้มหัวอุ้มหัวพระดิแล้วมันมันอั่นสิจังไดอุ้มหัวพระพุทธรูปไหม
ครับ
ค่ะ
อุ้มจังซี่มันแล้วโอ้อันเฮ็ดคือจังได้หัวพระพุทธรูปงามเด้อ
ครับ
ค่ะ
แล้วอุ้มเอาเลยดิ
อืม
ค่ะ
เป็นหัวไม่แต่หัวนี่บ่มีตัวนี่เป็นหัวเป็นหัวพระจังซี่เขียนคือหัว
ค่ะ
หรือเก้าศูนย์ก็บ่มันตรงกับความฝันที่แรกหรอบ่ปู
แต่ว่าเจ้าก็สิเป็นจังไดแล้ว ก็เลยแต่ฝันเห็นเพิ่นยามใดนี่คือจังเพิ่นพาไปไปทางไหนแล้วก็เพิ่นนี่ล่ะ
ครับ ครับโยมแม่เนี่ยบอก
เออโยมแม่นี่ล่ะ
อันนี้ฝันเห็นโยมแม่
อืม
ฝันอีก
เพิ่นก็ยังเพิ่นพาไปเอานี่ล่ะไปเลยไปเอาหัวพระนี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นเลยว่าอุ้มเอาทำไมเอาซั่นเพิ่นว่าจังไดนี่ล่ะก็เลยคันฝันเกี่ยวเพิ่นยามใดมันงวดนั้นมันก็ออกเกต5
ครับ
5เกตเด้กับบ่ก็9
ครับ
5ดิ
อืม
ก็เลยขึ้นมักเลข4ตัวนี่ล่ะ
สี่ตัวนี้ก็จะได้สี่คู่
อืม
ค่ะ
หนึ่งเท่านั้น เอาให้ปูเขียนให้ครับ
เออ
พี่น้อง
ค่ะ
แล้วต่องวดก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่าปูเขียนเลย
ค่ะปู่
บัด
ครับผม ปูที่พักสงฆ์หรือปู่สำนักสงฆ์ครับหนึ่งท่านผู้ชม ปูเขียนให้จังเฮงเฮงๆเนาะพี่น้อง จังขัง
โอ้ยว่ามันลืมแล้วเนาะบ่เห็นมาจักเที่ยเนาะ
โอ้ยบ่ลืมดอกค่ะปู่
โอ้งวดเจ็ดศูนย์งวดเจ็ดศูนย์งวดเจ็ดศูนย์นี่ได้เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์ที่ปูงวดที่มัน
แม่น
อืม
ให้เพิ่น70กับ 80
โอ้
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่ค่ะ คือบ่มาหาปู่ว่าซั่นไม่ออกเพิ่นอยู่นี่ค่ะ มาหยังบุค่ะมาตลาดนี่ค่ะว่าปู่เขียนให้7080ซั่นโอ้ยบ่ได้มามายามใดปู่ก็บ่อยู่แหมค่ะ ก็เลยบ่ได้เข้ามาค่ะ
ครับปูเขียนให้ครับพี่น้อง
มันบ่ต้องเอาละสามตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามตัวถ้ามีตัวมักกับเขียนเลยปู
อืมมันบ่ค่อยเข้าดอกสามตัว
เขียนหาไอ้เพิ่นไปเบิ่งไว้หาเพิ่นอยากตรงใจเพิ่นบ่มีตัวเด่นกับตัวร่องบ่ปู
แม่น
ครับเอา
ถ้าเขาเจ้าคือว่ามาเขาเจ้าคือว่ามาเก็ตนี่ล่ะม่วนอย่างงี้เขาเจ้าว่า
ครับเขียนปูไว้นะครับผม
โลโก้ปู่นำค่ะ
ฮะ
เขียนใส่คลังนะครับผม ปูตอนะหาเก้าเนี่ยเขียนไปเลยครับผม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
สามตัวไว้น้ำหมอปู
แม่นอากาศบ่แม่นบ่
แม่นอากาศค่ะ
มันมีสามตัวป่ะครับปู
บ่ล่ะเอาสองตัวแล้ว
เอาสองตัวปูว่าเอาท่านผู้ชม
ค่ะ
สองตัวละเน้นๆ
สองตัวเน้นๆเท่านั้นบ่ปู
อันนั้นตัวอันตัวรองทั้งไรล่ะแต่ตัวตัวฟันตะตองมันก็ทั้งเทิงนี่ล่ะ
ครับ ฝันตองวดคือนี่ครับพี่น้องปูว่าฝันตองวดนี่ครับผมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนาะครับเนาะปูกับเราให้ฟังแล้วความฝัน
เออ อืม ความฝันก็จังบอกสู่ฟังนั่นล่ะ
อ่า ครับแล้วก็ตัวร่อง
อืม
ฝันเห็นโยมแม่
เออ
เนาะครับ ปูปู
มันเคยออกเถินฝันเห็นโยมแม่มันเคยออกสองตัวนี่แล้วบ่ออกตัวหนึงก็ออกตัวหนึง
ครับ ห้าเก้าห้าเจ็ดกลับไปน้ำเด้อครับผม
อืม
เป็นชุด
กลับ กลับแน่ล่ะบ่กลับมันก็บ่คือ
อ่า
การตัวจะได้ก็ให้มันได้ซะเนาะ
โอ้คือหน่อยครูหน่อยชุดอยี่ที่ปูก่อนนี่เนาะ
ค่ะปู
ก็ทำนี่ล่ะเน้นๆ
อ่า เน้นๆ บ่ต้องหลายตัวเนาะปู
ค่ะบ่ต้องหลายตัวหรอก
ครับ
เอาหลายตัวก็เปลียงเงินเฮาคือเก่าล่ะ
ครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับกลับไปน้ำครับ ตัวร่องหาเก้าหาเจ็ดเนาะครับ
เพราะศูนย์กับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะปู
อืม ชุดมักมักชุดใดอะปู ตัวที่ปูมักในใจ
ว่าพูดว่าพูดเรื่องมักก็มักสุดที่แรกอยู่แล้ว
ชุดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งพี่บอปู
แม่น
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งโอ้ครับ
พอมันฟันหันฟันตะตองหวยมันเข้าอยู่เด้เนาะ
จับหลักร้อยไซเดอร์ครับพี่น้องหลักร้อยห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง
เออ
หรือสองเก้าศูนย์สองเก้าหนึ่ง
ก็แล้วแต่ไม่ออกเพิ่นสิจับเอาโลด
อ่า อันนี้เบ้าเท่าว่ามักหลักร้อยหากับสองครับผม
อืม
จับหาไซหาเก้าศูนย์หาเก้าหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าปูเน้นเน้นที่ชุดแรกนะครับเนาะ
อืม
ชุดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับท่านผู้ชม
มันใจชุดแรกก็ละ
อืม ชุดแรกติปู
ค่ะ
อืม
เออแต่ชุดที่สองมันก็หาลางเทื่อมันก็ก็หาลางเทื่อก็เข้าก็มี
ครับ
ตัวรองก็เลย
อืมครับปูเอาเขียนตัวเน้นไว้เพิ่นก่อนปู
อืม
ตัวเน้น
แต่ว่าตามที่หนูคิดเนาะค่ะปู
อืม
คันว่าปูอุ้มเศียรพระหนูสิว่าหนูว่ามันเป็นห้าแปดบ่ค่ะปู เพราะว่าเศียรพระก็เป็นห้าเด้ค่ะ หัวเป็นห้าเด้ค่ะ
หัวหาหัวหก
ปูก็เป็นแม่นค่ะ ปูก็เป็นแปด
แต่ว่าก็เลยบ่แปดบ่เป็นแปดเด้เป็นเจ็ดเด้
ปูเป็นเจ็ดบ่ค่ะ
เออ แต่ว่า
อ๋อ
มันอาจสิเป็น
พระพุทธรูปเป็นเก่าเลย
ห้าเจ็ดหกเจ็ดบ่หัวหัวเป็น
ค่ะ
หัวห้าหัวหกเนาะ
หนูคิดว่า
แต่แต่ละคนก็
ห้าแปดแล้ว
หันหันผู้ไปว่าทุกก็จะฟังก็จะก็ว่าหัวก็เป็นศูนย์ตัวนั้นว่า
ค่ะ
พระพุทธรูปก็เป็นอันนั้นมันบ่แม่นหัวโยมเนาะหัวพระพุทธรูปเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เป็นพระมันก็เป็นเก้าตัวเขาจะว่าเออมันก็เป็นศูนย์เออ
พระอุ้มไหมค่ะอุ้มหัว
อืม
ลัทธิของหัวก็คือหาหัว หัวหาหัวหกเด้ค่ะปู
เออถ้าเป็นหัวหัวพระพุทธรูปนี่มันจะเป็นเก้าหรือเปล่านี่
ค่ะ
ครับปู
แม่นบ่ค่ะ ปูก็ต้องเป็น
เอ่อปู่นี่เป็นเจ็ดอยู่แล้วพระเป็นน้ำปลาพระนี่น้ำเจ็ดน้ำแปดน้ำเจ็ด
เป็นแปด หนูตีใส่แปด ค่ะ
แต่ฝันฝันเห็นโยมแม่ย่ำไหนออกย่ำนั่นมาปู
แต่ว่าก็
ค่ะ
เออแต่ฝันเห็นยามเรายาม้ใดนี่ฉันบ่ออกอั่นคันบ่ออกหาเก็ดก็ออกหาเก้านี่ล่ะ
โอ บอกหาเจ็ดกับหาเก้าติปู
เอองวดนั้นฝันเห็นเพิ่นออกหาเก็ด
อืม ออกหาเจ็ด
ค่ะ
เก็ดหาบ่งวดนั้น
ครับเอาไป
อืมค่ะปู
ในความฝันน่ะไปคือว่าไปพ่อเสียนพระบอกปูเรียงเนี่ยเสียนพระพุทธรูป
เออคือจังเขาเจ้าตั้งไว้จังซี่ล่ะคือจังซั่นเขาเจ้าแกะสลักไว้จังไดบุ
ครับ อืม ได้อุ้มมาปุ
เรางามงามมันไปกับโยมแม่โยมแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
โอ้คือจังหัวอันนั้นมันคือจังงามแต่จักได้ก็เอาทำไมเพิ่นว่าอุ้มเอาทำไมอุ้มเอาอ้อมเอาจังซี่เด้ติ้
ก็เลยอุ้มติปู โอ เอาท่านผู้ชมเนี่ยนะความฝันปูนะครับเนาะ
อืม
ก็เราหัวมันเป็นนิมิตที่ดีตัว
ครับ นิมิตดี
ค่ะปู
แต่ว่าก็สิถ้ามันหมานก็สิหมานหน่อยแต่เห็นงูหน่อย
ค่ะ
เห็นกูหน่อยดิปู
ว้าย เห็นงูหน่อยอยู่ใส่ค่ะปู
อ่า
ขี่รถไปเห็นงูหน่อยมันหมานอยู่เด้
อ่านหน่อยเอาครับท่านผู้ชม
โอ้ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอเนาะคะในทางของปูสำนักสงฆ์เนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปูก็ได้เล่าความฝันให้ฟังแล้วเนาะค่ะ หลักปูกับแปลออกมาปูมาคือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะค่ะ ตัวร่องของปูก็คือห้าเก้าห้าเจ็ดเนาะค่ะ ปูว่ากลับไว้นํเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เมื่อวานก็ เมื่อวานก็ไปสวดมนต์ที่แต่บ้านบงไปเลย
โชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ยามแลง สวดสวดถึงไปแต่ไปสี่โมงกว่าแล้ววะ